สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แม่หมออ้อยนะคะจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหน้าไพ่ Two of Pentacles ไพ่สองเหรียญ ไพ่สองเหรียญเป็นรูปชายหนุ่มกำลังควงเหรียญสองอันอย่างค่อนข้างมีความสุข แม้ว่าทะเลที่อยู่ข้างหลังของเขาจะดูปั่นป่วนก็ตาม แต่กระนั้นเขาก็ดูง่ายๆ สบายๆ ในขณะที่โยนเหรียญสองอัน ไพ่ใบนี้หมายถึงความจำเป็นในการที่จะต้องดำเนินการเรื่องหลายเรื่องในเวลาเดียวกัน อย่างไรก็ตามกระแสของการเคลื่อนไหวก็แสดงให้เห็นว่า ความสำเร็จนั้นมาจากการกระทำที่มีความช่ำชองและว่องไว นอกจากนั้นยังอาจมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องเงินเงินทองทอง และก็ยังมีความเรียบร้อยในความเปลี่ยนแปลงนั้น ค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ